ในข้อที่9นะครับ ต่อจากเมื่อวานนะครับ ก็คือมันเป็นนะครับ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลังลบ absolute x บวก2นะครับ มีค่าน้อยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ81ครูถามครับ ถ้าเราเจออย่างเงี้ยเราจะทำยังไงดี
เปลี่ยน81ให้เป็นเลขยกกำลัง
มีเพื่อนบอกเปลี่ยนเป็น81ให้เป็นเลขกำลังคนอื่นล่ะครับว่าไง ช่วยกันครับ ฮัลโหล คุณว่าไง
คิดเหมือนยศรันค่ะ
เหมือนกันค่ะ
โอ้โห รีบเหมือนกันเลย ต่างบ้างก็ได้ แม่ ทำไมเราถึงไม่มองภาพของลบ1ส่วน3เลยอ่ะ
มันดูวุ่นวายค่ะ
หรอ
เลข 81มันอยู่คนเดียวมัน
ยศรัน
สามกำลัง
เหงาเพราะ
ครับ
ลบหนึ่ง
เป็นเลขยกกำลังมันก็จะ
ก็เป็นสาม
มีคู่
ยกกำลังลบหนึ่งไงอาจารย์
เรามองภาพคู่ๆไปสิ อย่าลืม
เอา
เราพวกเราเองอ่ะเราพยายามมองว่ามันเป็นการยุ่งยาก
เอา โดนแย่
แต่ถามว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเราสามารถที่จะแบบว่า เขาเรียกอะไรล่ะ เปลี่ยนแปลงมันได้อ่ะ อย่างเช่น ถามว่าตรงนี้เราสามารถรู้เลยว่าในตัวของ เศษส่วนเนี่ย อย่างน้อยมันสามารถกลับกลายเป็นเลขชี้กำลังได้อยู่แล้ว ถูกป่ะ ซึ่งถ้าเกิดครูทำเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็น3นะครับกำลังลบ1คูณด้วย ลบ ด้วย absolute x บวก2แบบนี้มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ3กำลังอะไรครับ3กำลัง4ถูกไหม อยากให้เราพยายามทำคู่กันไป นะครับ มันจะได้ ไม่สับสน หรือถ้าเกิดใครบอกไม่ถนัดขอทำทีละฝั่งได้ไหม ก็ได้ครับ ก็ได้ไม่ได้ผิดหรือไม่ได้อะไรเลยนะอ้าวทีนี้พอได้เสร็จแล้ว เราเห็นลบ1กับลบกับลบ1เห็นลบ1กับลบไหม ด้านหน้าเห็นไหมครับ
เห็นไหมครับ
เอามาคูณเข้า
พอเห็น เอามาคูณค่ามันก็เลยกลายเป็น3นะครับกำลัง absolute x บวก2มีค่ามากกว่าเท่ากับ3กำลัง4ครูถามว่าตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด
เพิ่ม
เพิ่มมีคนบอกเพิ่ม คนอื่นว่าไง เพิ่มไหม
เพิ่มอาจารย์
เพิ่มครูถามเป็นฟังก์ชันเพิ่มแล้วเครื่องหมายต้องเปลี่ยนไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนั้นครูคิดเฉพาะเลขยกกำลังนะครับจะกลายเป็น absolute x บวก2นะครับ มากกว่าเท่ากับ4แต่การคิด absolute เราจะคิดเป็นกี่กรณี
สอง
2 กรณีคือลบกับบวกนะครับนั้นครูขอเปลี่ยนตรงนี้เลยมันจะกลายเป็นนะครับ
ลบกับบวก ลบกับบวก
x บวก2มากกว่า เท่าไหร่มากกว่าเท่ากับ4ถูกไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
อย่านิ่งสิ <laughs> หรือเห็นเรานิ่งครูก็เอ๊ะ แป๊บนึงนะ เครื่องครูมาดูช้าๆว่าวันนี้ หรือนะครับ หรือลบคูณด้วย x บวก2นะครับ มากกว่าเท่ากับ4อ่ะแบบนี้ใครงงบ้าง ไม่งงนะไม่งงครูไปต่อนะครับ เราก็แก้ทีละฝั่ง ฝั่งนี้ก่อนฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับ x มากกว่าเท่ากับ4ลบ2 x มีค่ามากกว่า2อันนี้งงไหมดีมากครับเงียบกิ๊บ
ไม่ครับ
<laughs> เอาลบคูณเข้านะครับอันต่อไปครูลบคูณเข้าจะกลายเป็นลบ x นะครับลบ2มากกว่าเท่ากับ4ลบ x นะครับครูย้ายลบ2ไปจะกลายเป็นบวกก็กลายเป็น4บวกด้วย2นะครับลบ x จะมีค่ามากกว่าเท่ากับเท่าไหร่
หก
6แต่ x เดียวจะต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ
ลบหก
6ถูกไหมครับ
หก
ถูกไม่ถูก
ถูกต้องแล้วครับ
เพราะเราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายถูกไหมทีนี้เราก็ทำไงครับวาดอะไรครับ วาดเส้นจำนวนนะเพื่อดูคำตอบของมันนั่นเองนะ แม่ครูเป็นคนวาดรูปตรงมากเลยเนี่ย สุดยอด ลบ 6
จิ้มค้างไว้ก็เส้นก็ตรง
โอ้โห2นะครับบวกลบ บวก นะครับ ทีนี้นะครับมันไม่ได้เชื่อมกันเนาะ มันก็ดูตามหัวลูกศรที่ลูกศรหันไปเลยนะครับมันก็จะกลายเป็นว่า ในส่วนของ ตัวนี้นะครับเป็นจุดทึบทั้งหมดนะ ไปด้านนี้นะครับ นะ โอเคไหมแสดงว่าคำตอบของมันนะครับแล้วก็มาดูเขียนคำตอบครับ ดังนั้น นะครับเซต คำตอบ นะครับของ อสมการ คืออะไรครับ เปิดลบ
Infinity
infinity กับ
ปิด ปิด -6
ปิด ลบ6แล้วก็ u กับ
ยูเนียน
ปิด2แล้วก็เปิดกับ infinity มันออกนะครับแบบนี้
สอง ตี้
นะเพราะมันยากมันเลยออก มันง่ายมันเลยไม่ออกแค่นั้นเอง กลัวชนะกันจะทำได้ไงถ้ามันง่าย มีใครงงข้อนี้ไหมครับ ดีมากครับไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก ให้เวลาจดสักครู่นะครับให้เวลาจดก่อน พร้อมยังครับข้อต่อไป พร้อมนะอ่ะโอเคนะครับมาดูข้อนี้ ข้อนี้มันซ่อนความยากหรือไม่ ไม่นะครับมันไม่ได้ซ่อนความยากไว้มันซ่อนความง่ายเราไว้มากกว่า โอ้โหทุกคนบอกมันซ่อนความง่ายตรงไหนวันนี้ อ่ะมาดูกันก่อนนะครับอย่างแรกเลย ครูขอกระจายก่อนนะครับขอกระจายมันก่อนมันจะกลายเป็น2นะครับกำลัง 2x นะครับลบด้วย2กำลัง x คูณด้วย2ลบ8มีค่ามากกว่า0บรรทัดนี้งงไหม ครูกระจายพจน์เฉยๆนะครับต่อมาครูจะเห็นว่ามันจะมีหนึ่งตัวคือ2กำลัง x ครูสามารถทำจาก2กำลัง 2x ให้กลายเป็น2กำลัง x ได้ ถูกไหมครับครูก็ทำการเปลี่ยนครับมันกลายเป็น2กำลัง x ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ2กำลัง x นะครับคูณ2ลบ8มีค่ามากกว่า0เห็นไหม ครูทำการกระจาย2รอบถามครูกระจายรอบเดียวเลยได้ไหมได้แต่ครูกลัวเรางงแค่นั้นเอง นะครับครูต้องกระจาย2รอบให้เราดูแบบนี้นะเข้าใจไหมปัญจพล ปัญจพล
ครับผม
มึงหลับเหรอ
ไม่ได้หลับผมเพิ่งตื่น
วัดสวัสด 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 เรียกอีกทีเดียวไม่ขานเดดดีดออก วัดสวัสด ไม่เปิดไหมได้ยินไหมเล่า ยังมีตัวตนอยู่ ภัทรนันท์
มาค่ะ
นะครับครูไปต่อนะ พอได้เสร็จแล้วนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือทำเหมือนเดิมครับกำหนดมานะครับให้ นะครับ x เท่ากับให้ a เท่ากับ2กำลัง x นะครับ ครูก็จะได้ในสิ่งที่มันตามมาครับ a กำลัง2ลบ 2a ลบ8มีค่ามากกว่าเท่ากับ0ต่อมาทำการแยกอะไรครับ แยก
แฟกเตอร์
factor นะครับแยก factor ประพังกรแยก factor ให้หน่อยเร็วจะเท่าไหร่
แป๊บนึงครับคิดก่อน
ประพังกรหลับเปล่าวะ
ยังจานคิดอยู่ครับ
อ๋อโอเคโอเค
คิดอยู่ขอคิดอยู่
ใช่ใช่ใช่ขอคิดก่อนครับ
อ๋อชนะการบอกอยากช่วยคิด
a ลบสี่กับ a บวกสอง
อย่าเพิ่งรีบเลยครับผมยังไม่ได้คิดเลยครับ
a ลบ 4กับอะไรนะ a
เอ้า
บวก 2
แล้วเรียกผมตอบทำไมเนี่ย
นะครับไม่เป็นไรเอามีเพื่อนช่วยไม่ดีไง ฮะ
ก็ขอบคุณครับ
นะครับต่อมาเรามาแก้หา a ลบ4นะครับมีค่ามากกว่า0หรือนะครับ a บวก2มีค่ามากกว่า0แล้วก็แก้ไปครับ a จะมีค่านะครับมากกว่า4หรือนะครับ a จะมีค่ามากกว่าลบ2ถามว่าลบ2เราใช้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ถูกป่ะ
ไม่ได้
แต่เรารู้มันได้คำตอบอย่างเงี้ยแต่เรายัง a ไม่ใช่คำตอบของเราถูกไหมครับ a เป็นเพียงแค่การหาเฉยๆนะต่อไปก็แทนกลับไปครับ2นะครับกำลัง x มีค่ามากกว่า4ตัวนี้ก็กลายเป็น2กำลัง x นะครับมีค่ามากกว่าลบ2ตัวนี้มันค่อนข้างจะยาก ถูกป่ะมันจะได้เพราะมันติดลบนะครับมันไม่มีอะไรที่มันติดลบอ่ะเนาะเราก็จะไม่คิดมันตัวนี้นะ มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ2กำลัง x นะครับมากกว่า2กำลัง2โอเคป่ะ ดังนั้นนะครับ x ก็เลยมีค่ามากกว่า2นั่นเอง โอเคไหม สุดท้ายเราก็มาเขียนคำตอบครับในลักษณะของเส้นจำนวนก่อน โอ้โห ภูมิใจมากเลยเขียนเส้นตรงเป๊ะ บอกนะใครส่งการบ้านมาเส้นเบี้ยวนี่หักเส้น10 คะแนนน่ะ อ่ะ แล้วครูจะว่าทำไม2 อัน 3 อันวะ อันเดียวสิ นะครับให้เป็น2นะ มันเป็นทึบหรือเป็นโปร่ง
โป่ง
เป็นโปร่ง นะครับ คำตอบก็อยู่ในช่วงนี้นะครับ เราก็ตอบครับดังนั้น เซตนะครับคำตอบ ของนะครับอสมการ คือ อะไร เปิด2 กับ
เปิดสอง
เปิด infinity นะครับแค่นี้ งงไหมข้อนี้ จริงๆมันไม่ยากหรอก ใช้ทำเองอ่ะแต่กลัวทำไม่ได้แค่นั้นแหละ เสร็จยังครับ วันนี้ประวัติรัฐเราอยู่ในที่มืดนะฮะเราไม่เปิดไฟนะครับ พอกะเรียนเสร็จนอนต่อได้เลยนะ
กลัวครูแสบตาไงอาจารย์
โอ้ยครูไม่แสบตาหรอก
อาจารย์ไปแซวเขาเยอะ
<laughs> ครูไม่แสบตาหรอกไม่ต้องกลัวหรอก เสร็จยังครับข้อนี้ ดูให้หัวหน้าห้องเลยตั้งหน้าตั้งตา จดโหสุดยอด แน่นอนจริงอ่ะน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ครูจะไปต่อแล้วนะครับ ข้อนี้ มันไม่เท่ากันจำได้ไหมทำยังไง เอาหาว จำได้เปล่า ในเมื่อกรณีที่เลขไม่เท่ากันเลขฐานไม่เท่ากันแต่เลขชี้หลังเท่ากันไหม
ชี้กำลังเข้ามา
เลขชี้หลังเท่ากันนะ
เท่ากัน
เข้า
ครับ ครูจะเขียนโจทย์ซ้ำมาก่อนนะครับจะกลายเป็น5กำลัง 3x บวก2นะครับมีค่ามากกว่าเท่ากับ7นะครับกำลัง 3x บวก2เราจะพิจารณาที่ตัวฐานก่อนเนาะจะกลายเป็น พิจารณานะครับว่าจะเป็นหันฝั่งไหนนะครับว่าจะเป็นมากกว่าหรือน้อยกว่านะ เขียนนี่เลยแล้วกันนะครับอ่ะ นั้นกูเขียนว่าอะไรกูลืมไปแล้วกูเขียนว่าอะไรวะ ใครจำได้บ้าง ดูให้หน่อยย้อนกลับดูให้หน่อยกูเขียนว่าอะไร
ครูเอาเจ็ด
อาจารย์ก็ดึงห้ากับเจ็ดลงมาเลยอาจารย์แล้วก็
ลงมา
ถ้ามันน้อยกว่าก็เขียนว่าจริงหรือไม่จริง
อ่ะนะครับ5นะครับมันมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ7จริงไหม จริงป่ะจริงนะครับแสดงว่าในส่วนของ
จริง
x ก็จะกลายเป็น x มีค่า น้อยกว่าเท่ากับ0ใช่ป่ะ
อาจารย์ไม่ได้เขียนอย่างเงี้ย
แล้วเขียนไงคุณทำไม่ได้เนี่ย
อาจารย์เขียนห้ากับเจ็ดแล้วก็อาจารย์ก็ตอบจริงหรือไม่จริงเลย
ไม่ใช่ดิกรณีที่มันไม่เท่ากันดิ
อ๋อ
เดี๋ยวครูหาก่อนแป๊บนึง คุณครูเขียนไม่อยู่ครูบอกพวกเราอยู่ แป๊บขอหาก่อน
อาจารย์ก็เอาเลขชี้กำลังลงเลย
ครูใช้คำว่าเนื่องจาก
มันต้องใช้คำว่านั่นเนื่องจากอะไร ตรงไหน
เนื่องจากนี่แบบนี้อ่ะ
ไหน
ไม่เห็นหรอก
เห็นโอ้โหกำลังดูอยู่
เนื่องจาก <laughs>
เจ็ดมากกว่าห้า
มันเป็นเลขกลับหัวนะ
เจ็ดมากกว่าห้า
ห้าน้อยกว่าเท่ากับเจ็ด
เนี่ย
แล้วก็ 5x ลบสามมากกว่าศูนย์
เนื่องจาก
แล้วก็อาจารย์เขียน3x บวกสอง
เนื่องจากใช่ไหมเนื่องจากสิ เนื่องนะครับจาก5x มันเป็นไงมีค่า
น้อยกว่าเท่ากับ
มากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ
เจ็ด
7ถูกไหมแล้วมันจริงไหมล่ะ จริง
จริง
พอจริงเสร็จปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นอะไร
เอาเลขชี้กำลังลงมาเลย
มันอยู่ในรูปแบบที่2ครูดูของครูก่อนแป๊บนึง ของครูเขียนไปอยู่เดี๋ยวก่อน ครูหาก่อน นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม เนื่องจากโอเค มา ได้แล้วถูกแล้วนะครับ มันก็เลยกลายเป็นอะไร x เป็นไง x ต้องมีค่า น้อยกว่าเท่ากับ 0ถูกไหม ครู ขอย้ายไปใช้ฝั่งนู้นได้ไหม คิดอย่างนี้ไม่ถนัดขอกลับได้ไหม ได้ป่ะมันจะกลายเป็นอะไรครับ x มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ0อย่างนี้ได้ไหม
ศูนย์กว่า
เอางี้ดีกว่าแก้อย่างนี้ดีกว่า แก้อย่างนี้เผื่อเราจะได้เข้าใจรายละเอียดมันเพิ่มเติมขึ้น อ่ะถ้าเกิดว่าครู ไม่พิจารณาอย่างนั้นแต่ครูทำอย่างนี้เลยได้ไหมครูพิจารณาจากในส่วนของ โอ้แต่มันก็จะยากนะมันจะยากนะ เอางี้แหละเอางี้แหละ จะยากมันจะยากไป ถ้าครูใช้คำว่า7 7มันมีค่ามากกว่าเท่ากับ5ได้ปะ
ได้
ได้เนาะ
ได้
ถ้าได้ครูขอใช้นี้แล้วกันเนาะมันก็กลายเป็น 3x บวก2นะครับมีค่ามากกว่า0ครูก็แก้ออกมานะครับ x เดียว3x จะมีค่ามากกว่าเท่ากับลบ2 x เดียวจะมีค่ามากกว่าเท่ากับลบ2ส่วน3ถูกไหม เราก็วาดเส้นจำนวนออกมาครับ อุ้ย มันก็จะกลายเป็น ลบ2ส่วน3นะครับเป็นจุดทึบ แล้วก็ลากมาด้านนี้นะนี่เป็นห่วงคำตอบของมันทั้งหมด เราก็ตอบเลยครับว่าดังนั้น เซตนะครับ คำตอบ ของนะครับอสมการ คือ ปิดลบ2ส่วน3กับเปิด infinity นะครับ พยายามทำให้พวกเรางงและพยายามทำให้งงน้อยที่สุด เสร็จยังครับ น่าจะเสร็จแล้วเนาะ นะครับ ก็จบไว้ตรงนี้ นะ ของ ข้อที่9ถึงข้อที่11นะครับ3ข้อ โอเค
ครับผม
นะ ส่วนข้อ12เนี่ยมันไม่มีเครื่องหมายมานะครับครูก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นเครื่องหมายอะไร นะ